สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้ เราทำยำแหนมข้าวทอดไปวัดกันนะคะ
เราจะทำตัวเป็นคนดู เหมือนคนดูละคร เหมือนดูละคร ละครตัวละครก็คือกายกับใจที่เขาแสดงทั้งวันทั้งคืนว่าขยติปัฏฐานญาณ อย่าลืมกายอย่าลืมใจก็แล้วกัน แล้วก็อย่าไปเพ่งกายเพ่งใจไปบังคับ ในโลกนี้คนที่สนใจธรรมะจริงๆมีนิดเดียวคือคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรสอนให้เว้นอะไรเราก็เว้นสอนให้ทำอะไรเราก็ทำสิแล้วชีวิตเราจะดีเฮงเฮงยิ่งกว่าเฮงเฮงโคตรมหาเฮงอะไรนั่นอีกนะ จะมีแต่ความฝึกเอา ขอเอาไม่ได้นะก็ไปหลงติดด้วยตัวนั่นเองนะ ที่จะละความสงบแล้วเราจะเห็นว่าเวทนาไม่ใช่ตัวเรา กายก็ไม่ใช่เราเป็นของที่จิตไปรู้เข้าเท่านั้นเองก็ไม่ต้องเอาสมาธิเป็นหลักนะ อะไรเกิดขึ้นความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นเราก็ค่อยรู้ไปเรื่อยๆแล้วสมาธิจะเกิดทีหลัง เรียกว่าใช้ปัญญานำสมาธิ โทสะมีเหตุมันก็เกิด เดี๋ยวก็ราคะเดี๋ยวก็โทสะเดี๋ยวก็หลงใช่ไหมไม่เห็นมีตัวดีๆสักที ตรงที่รู้ว่ามีราคะนั่นแหละดีตรงที่รู้ว่ามีโทสะนี่ดี มันก็ดีแล้วล่ะ
ค่ะ
อย่างที่เรามีโทสะบ่อยเรารู้ว่ามีโทสะบ่อยๆก็ดีเหมือนกัน ยอมรับสภาพดิจิตมันจะมีโทสะเราก็รู้ไป นี่พวกเราก็มีหน้าที่ศึกษานะ ศึกษารักษาศีลไว้ จิตจะไม่ตั้งมั่น จิตจะหาความสุขไม่ได้นี่เลยวิปัสสนาแล้วก็ จิตซึ่งมันรู้ก็ไม่เข้าไปแทรกแซงทุกอย่างทุกอย่างเป็นไปไม่ต้องลำบากมาก แล้วก็ศึกษาธรรมะก็คือศึกษาตัวเองไปแห่งความไม่เนิ่นช้า ถ้าทำมาหลายปีแล้วเหมือนเดิม พูดง่ายๆเห็นร่างกายมันกระเพื่อม อย่าให้จิตไหลลงไปอยู่ที่ท้อง วิธีทำสมาธิก็คือมีสติถ้าผลมันหมดวิบากมันถึงดับ เวทนาให้ภาวะทั้งหลายดับไปที่เรียกว่าวิภวตัณหาคืออุเฉท
น้อยการดำเนินชีวิตด้วยการเจริญสติเนี่ยเท่ากับที่เราเนี่ยมีเครื่องอยู่ ของการเจริญสติในชีวิตจิตใจ
คนเราเนี่ยเวลาเสียชีวิตแล้วคือไม่หายใจแล้วเนี่ยไปไหนไม่ทราบจะได้ปฏิบัติตัวให้ถูกเตรียมไว้แล้ว
เนี่ยเราจะตายแล้วไปไหนเนี่ยเราสามารถทำนายอนาคตได้เลยนะ วิธีการทำนายสุคติ
อัดวิดีโอถ่ายทางได้ทำกับข้าวหนัก
มันไม่ยากหรอกเราดูจากปัจจุบันเนี่ย เราอย่าไปดูว่า
โอ้ยวันนี้มีแหนม
ดีใจเลยใช่ไหม เดือนเดือนมีนาซื้อ เอาเล่นๆนะร้อยคนได้
อืม
หนูใช้แป้งหอยเฉย แต่มือปลานะ
แยกให้ไหม
แยก
มา
เก่งเนาะเธอมีตังค์ซื้อคอนโดเกือบล้านน่ะ
ให้เวลาสามปีต้องผ่อนให้หมด ซื้อเก้าแสนเก้า
มันก็เป็นแค่ความคิดของเราเองนะ เพราะนั้นความทุกข์ความสุขก็เหมือนกันเกี่ยวพันกับความคิดของเราเองทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเราคิด ยึดมั่นถือมั่นคิดในอยากได้อยากมีอยากเอาอยากเป็น มากเกินไปมันก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ ขุ่นมัวเศร้าหมอง
อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับยำแหนมข้าวทอดมาวัดกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ